สวัสดีค่ะทุกคน พบกับข้าวหอม Bunny Grow นะคะ วันนี้เราเกม Roblox ใน map Banana Eats กันนั่นเอง ทุกคนซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะมาหนีกล้วยกันเอง เสียคนลุกไหม เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นแบบ Banana Mirror เหรอ เฮ้ย ไม่เลือกกันเลยเหรอล่ะเพื่อน นี่กระเป๋าโดนัทใบใหม่ ไม่ อย่าเลือกสองตัว ไม่ ไม่ no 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 พระเจ้าช่วย เพื่อน ขอบคุณที่ช่วยมากเลย ช่วยได้มาก โอ้พระเจ้า แย่แล้ว แย่แน่ แย่แน่ฉัน เอ้ย นี่มัน คุณแม่กับคุณพ่อของคุณกล้วย เอ้ย ทำไมเขาพูดแบบนั้น เฮ้ย ทำไมกล้วย เฮ้ย ทางลับ ทางลับ เฮ้ย อย่าเพิ่งใช้ โอ้โห ใช้เลยดีไหม โอ้ย มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหน เพื่อนสวัสดี เฮ้ย เสียงกล้วยอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย ตก ข้างล่างแสงก็ยังมีอยู่ เพื่อนที่วางเค้กมันอยู่ไหนอะ โอ้ย กล้วยมันอยู่ใกล้ๆ กล้วยมันอยู่ใกล้ๆ แอบก่อน โอ้เพื่อน ช่วยได้เยี่ยมเลย โอ้โห เห็นตรงหน้าแล้ว เห็นตรงหน้าเลย เข้ามาแอบเร็วเพื่อน เข้ามาแอบเร็ว ไม่นะ มีคนโดนกินไปแล้ว โดนกินไปสองคนหรือเปล่า โอ้ย ไม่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  โอ้ย เหลือ3คนเองอะ ไม่นะ ทำไงดี เป็นกล้วยเน่ากับกล้วยธรรมดา ไม่ ไม่ no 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 ไม่ พอกล้วยอยู่ใกล้ๆมันจะเดินช้า เราเดินช้า พูดเราเฉยเลย แอป ไม่นะ ฉันตายแน่ พวกเรา ฉันตายแน่เลยเธอ <laughs> พูดตลกจังเลย โอ้พูดอะไร พูดอะไรของฉัน ฉันไม่ได้พูดเธอนั่นแหละ ฉันพูดตรงไหน เอ้ย มาเล่นเป็นบทเลยเนี่ย โอ้ย ทำไงดีทุกคนน่ะ ทำไงดี อัช โอ้ เอา จู่ๆมันก็หาย เอ้ย โอ้โห จู่ๆก็สว่าง เฮ้ย จู่ๆก็หาย วัด เอ้ย จู่ๆ โอ้โห โอ้โห เหลือแค่2คนแล้วทุกคนทำไงดี สวยแน่ฉัน ให้เช็คตู้เราด้วย มันเหลือแค่เราคนเดียวแล้ว ทำไงดีทุกคน ดูตาเราให้ดีๆ เอ้ย ขนลุก ขนลุกตัวเองเนี่ยแหละ แอบว่า โอ้ย อย่านะ อย่า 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 กลัวมากเลย ไม่นะ ไม่ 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 อย่านะ เฮ้ย ทุกคนกลัว เอ้ย หรือว่าแบบนี้เราเคยเล่น เหมือนเคยเล่นใช่ไหม นี่ ตรงนี้เขียนว่าโรบล็อกนะ ตรงหมวกเราอะ โอ้ย กลัวทุกคน ไม่อยากไปไหนเลย อยู่ในตู้นี่แหละ <laughs> ต้องจูงไหม ต้องจูงไหม โอ้ย กลัวทุกคน กลัวจุงเลย โอ้โห ทำไงดี โอ้โห แจ่นแจ้ ดีนะเราใกล้ทางออกอะ ไปตรงตู้แล้วก็อีกอันหนึ่งไหม เฮ้ย อ๋อ ถ้าเกิด2ตัวเรามันไม่มีทางออก เราต้องแอบอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดตัวเดียวอ่ะ มันคือตัวเดียวอ่ะ คือเราต้องหาทาง เราต้องออก เร็ว 30 กว่าวิ 36 35 34 33 32 ขอนับใจกันนะ 39 28 27 26 25 24 23 22 21 เอา นับเร็วไปหน่อย 10 9 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 ไหน โอ้โห 3 2 1 ลุย ฮ่าฮ่า ทำอะไรเราไม่ได้หรอกเพื่อน อ่าฮ่า นี่ทุกคน ดู skin กล้วยของเรานะ อ่าฮ่า นี่ กล้วยปกติของเราอันนี้ แต่ว่า skin กล้วยของเราอีกอันนึงอะ เฮ้ย เราควรซื้อ skin กล้วยอันไหนดีทุกคนถ้าเกิดเรา มีเงินอะ อันนี้ไหม เนี่ย อันเนี้ย blue มันดูสว่างดี หรือ random skin ดีกว่า ข้างหลังเราก็เป็นโดนัท อ่ะ เอ๊ะ หรือว่าโดนัทมันอันเก่า หรือว่า นี่มันยังมีอันนึงที่เรายังเล่นไม่ได้เลยนะเธอ อย่าเลือกสอง อย่าเลือกสาม เฮ้ย อย่าเลือกสองอันนะ มันยาก เนี่ยคน เดี๋ยวเราให้หาวิธีแอบเพื่อนเนียน เนียนไหมล่ะ โอ้โห เฮ้ย เป็นคนหนี เป็นคนหนีนี่คือน่ากลัวที่สุดอะทุกคน เป็นกล้วยก็ถือว่าแบบ
ฉันน่ารักนะเธอฉันน่ารัก
แต่ว่าความจริงแล้ว
เธอฉันน่ารักแต่ว่าโหดนะเธอ
ส่วนคนที่ยืนนิ่งๆเนี่ยคืออะไรอะ กล้วยมาแล้ว เพลง นี้ต้องตบมือให้เลย โห กด ชึบ อ่ะ เพื่อนๆดูกระเป๋าไว้ให้ด้วยนะ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยกระเป๋ากระเป๋า กระเป๋ากระเป๋า เฮ้ยมันอยู่ใกล้ขึ้น โอ้โห สวยแล้ว โอ้เกือบโดนเกือบโดน โดน เฮ้ย เฮ้ย ดูกระเป๋า โอ้โห ปีศาจ โอ้โห ปีศาจเลยทุกคน อ่ะจริง โอเคว้า เนี่ยตรงนี้มีอันนึง ไม่กล้าหมุน โอเค เฮ้ย นี่ เอา กล้วยหนี กล้วยออกเกม ฮ่าฮ่า กล้วยออกเกม อ่าฮ่า พูดอะไรของเราไม่รู้ เอ้ย เอ้ย กดอะไรเนี่ย เดี๋ยวกันนะ เนี่ยมันมีกล้วยแบบ Ender ด้วย โอ้โห ยังสวยอะทุกคน ชอบที่มันเป็นเรืองแสงอะ Ender สวย ดู บ่งบอกได้ถึงความเรืองแสง แต่500เนี่ย มา เอามงอัส เอามงอัสแล้ว อันนี้ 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 Dude no ไม่เอา ไม่เอาซูเปอร์มาร์เก็ต อันเดียว อันเดียว นี่คือผลของการกดซ้ำๆรัวๆ เหมือนเป็นการบวก เป็น2เท่า <laughs> เออ get ready ได้เป็นไหม ไม่ หน้าบึ้งเลยทีเดียว เฮ้ย เค้ก ต้องแอบในตู้แล้วก็หมุน มันถึงจะดี กล้วยมาเลยหน่อย เอาโอ้โห ต้องออกมา พระเจ้า เอ้ย เอ้ย โอ้ no no เอาเพื่อนก็เสร็จ ไม่นะ ไม่ กล้วยตัวนี้ไม่สลาด วันนี้เพื่อน มีโค้ดเลขอะไรไหม เฮ้ย เพื่อนมารุมกันแอบตรงเนี้ย แอบด้วย มีคนโดนกิน มีคนโดนกิน นี่ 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 โอ้ย อยู่ไหม อยู่ไหม เพื่อนวางเค้ก วางเค้ก เร็ว วาง โอเค ฝั่งนู้นก็จำได้ว่าตรงนู้นเหมือนมีเค้กอยู่ใช่ไหม มองซ้าย มองขวา ไม่มีใคร นี่ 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 เค้ก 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 เค้กมีเชอร์รี่ข้างบนด้วยอะเนี่ย อยากอร่อยแน่นอน เห็นข้างหน้าเต็มๆเลยทุกคน ไม่นะ ไม่ ไม่นะ อย่า โอเค โอเค มาแล้ว มาแล้ว โอเค ได้บวก EP มีเค้กตรงนี้อีกไหมอ่ะ สวัสดีเพื่อน แอบซ่อนงั้นเลยเหรอ ต่อภาพก่อน ชึบ อ่ะฮะ ชึบ อันนี้เป็นการดักของกล้วย เพื่อนกล้วยมันเข้ามาไม่ได้จริงๆหรอ โอเค <laughs> เอ้ยโดนไปฉันได้ เวลาโดนกัดทีมันรู้สึกแบบเฮ้ย ตัวสั่น เหมือนเวลามือถือสั่นอะทุกคนมือถือสั่น โอ้โห ใครเนี่ย
เสียเลือดไปแล้วหนึ่ง เหลืออีก3คนแน่ My gosh และอีก2นาทีอะเธอ ทำไงดีอะ
พูดอะไรของเราเนี่ย คือ 434 สวยแน่ สวยแน่ฉัน โอ้โห โดนเพื่อน โอ้ อย่าโดนแต่เพื่อนเลย มาโดนเราด้วย โอ้โห โดนไปแล้วหนึ่ง โอเคตรงนี้นึง เราต้องอยู่ตรงที่แบบกล้วยมันไม่ค่อยมา ไม่ โอ้ย โอ้โห ขนลุกสู้เลย ขนลุกเลยอ่ะ โอ้โห ได้เหรียญมาตั้ง107เนี่ย level up level 7แล้ว เย้ ไม่คิดจะให้อะไรเลยหน่อยหรอ โบนาน่า <laughs> ทุกคนเนี่ยดูตรงขวามืออะ โบนาน่า <laughs> กระเป๋า โอ้โห มีกระเป๋ารูปกล้วยด้วย
โอ้โห น่ารักเชียว
ทำไม โอ้โห ใส่รุ้ง โอ้ย มีเยอะอ่ะ เยอะจังเลยอ่ะเธอ นี่มีแบบดาวด้วย แบบ common ก็มี random skin เข้ามา อ้าว อ๋อ ฮะ ไปชึบ ไหนลองดูสิ ลากอย เพื่อน เพื่อนนายต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะ นายต้องอยู่รอด เข้าไปใน ลากอย โอ้โห ตกใจหมด เนี่ยมีสีฟ้าด้วย ให้สีชมพูก่อน ทุกคน สำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ